หลายๆคนจะบอกมาซิอะไรคือ reset และทำไมต้องกิน reset ล่ะ มินขออนุญาตถามคำถามคืนเพื่อนๆไปก่อนดีกว่านะคะว่าวันนี้นะเมื่อกี้น้องแนนบอกแล้วว่าโอ้โหใครมีพฤติกรรมแบบนี้บ้าง กินของไม่มีประโยชน์ กินไขมันสูง กินแป้งสูง เครียดสูบบุหรี่นะนอนหลับไม่เป็นเวลานะคะ แล้วก็มีอาการที่ต้องอยู่กับหน้าจอคอมนานๆ นิ่งเบื่อเฉื่อยเหนื่อยนะคะ อันนี้คือภาวะของคนที่เขาสุขภาพแบบมีแนวโน้มที่จะไม่โอเคนะคะ วันนี้มินจะบอกว่าการจัดการสารอาหารในหลอดเลือดเป็นสิ่งที่คนมองข้ามค่ะ แต่อันดับแรกเลยที่มินรู้สึกตื่นเต้นและอยากถามทุกคนก่อนเลยว่า วันนี้อาหารมื้อที่เราจำได้ เอาแบบเราจำได้เลยนะ ที่มีสีฟู้ดนะคะ อาหารที่มีสีน้ำเงินเข้ม ม่วงเข้ม มื้อไหนคะที่เราได้กินมันเยอะที่สุด เราพอจะจำได้ไหมคะว่ามันเป็นมื้อไหนคะ มื้อล่าสุดที่เราได้กินอาหารจำพวกอาหารที่มีสีม่วง สีน้ำเงินเข้ม ที่มาจากธัญพืชหรือพืชอะค่ะ ในปริมาณที่มันโอ้โห เราจำมันได้เลยอะล่าสุดเมื่อไหร่ เอาถามเพื่อนๆในซูมผ่านเพื่อนๆในไลฟ์ล่าสุดเราได้กินเมื่อไหร่ เอานึกใหญ่เลย เอาชีวิตนี้กูเคยกินเปล่าวะอาหารสีม่วง อาหารสีน้ำเงิน
ไม่ได้กินเลย
เยลลี่ได้ไหมพี่เยลลี่เซเว่นอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ เยลลี่ไม่ได้ต้องเป็นธัญพืชจากพืชต่างๆที่เป็นสีม่วง
ล่าสุดก็เยลลี่ปีโป้อะนั่นก็ไม่มีละ
ที่มาจากพืชอ่ะ
น่าสุดก็ปีโป้อะพี่
ถ้าอันนั้นชานมไข่มุกยังพอว่าพี่ก็กินสีม่วงเหมือนกันอ่ะชาเผือกพี่ก็กินเหมือนกันอ่ะนะคะ
ครับ
นั่นแหละ
มินจะ
นั่นแหละ
เต็มที่คือแค่นั้นเลย
บอกว่า
นั่นแหละ
คือลองมานึกดูซิว่าเราได้กินไหม มอนั่งนึกมินถามทุกคนที่เป็นลูกค้านะคะมินจะบอกว่าทุกคนส่ายหัวแล้วบอกว่า บอมีบอได้กินไม่เคยได้กินนึกไม่ออกเลยจริงไม่จริงนึกไม่ออกเลยนะคะแต่จริงๆแล้วร่างกายของคนเราค่ะต้องการอาหารที่ชื่อว่า Rainbow Food อันนี้มินให้ข้อมูลก่อนนะมินยังไม่ได้บอกว่า Reset จำเป็นกับเขายังไงเดี๋ยวเขาจะคิดได้เองนะเดี๋ยวทุกคนจะคิดได้เองว่าจำเป็นยังไงนะคะ มินจะบอกว่า เราต้องกินอาหารให้ครบ7สีอยู่แล้วนะคะอันนี้คือเรื่องปกตินะไม่งั้นมันจะมีสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวใช่ไหมคะปกติอันนี้เรานึกออกเราได้กินเป็นปกติอยู่แล้วนะคะแต่สีที่ถูกมองและถูกเมินที่สุดคือสีม่วงค่ะซึ่งสารสกัดสีม่วงสีน้ำเงินพวกนี้ค่ะมันจะมีตัวหนึ่งตัวเขาเรียกว่าแอนโทไซยานิน วันนี้มันทุกคนจะรู้แล้วว่าแอนโทไซยานินเนี่ยเราสร้างเองไม่ได้เราผลิตเองไม่ได้แต่ร่างกายจำเป็นต้องใช้ ทุกคนฟังดีๆนะร่างกายจำเป็นต้องใช้จำเป็นขนาดไหนนะคะแอนโทไซยานินมีผลต่อการจัดการสารอาหารในหลอดเลือดค่ะมินจะอธิบายทุกคนฟังง่ายๆเลยคือ การจัดการสารอาหารในหลอดเลือดมันจำเป็นทุกอย่างเลยเพราะว่าเลือดนะคะหรือหลอดเลือดเนี่ยอยู่ในร่างกายเราเนี่ยมากกว่า 70% สำคัญไหม 70% ถ้าเกิดเลือดไม่ไหลเวียนคือถ้าร่างกายไม่มีการไหลเวียนเลือดแล้วมินก็ถามคำถามกลับไปคืนอีกข้อนึงค่ะปกติเราได้แหวกร่างเราดูเลือดตัวเองไหม ในชีวิตปกติค่ะใช้มา20ปี30ปีเราเคยแหวกดูไหม ปกติเนี่ยเราเคยได้แหวกไหมมันถึงเรียกว่าภัยเงียบโรคเงียบโรคที่มันคุกคามโดยที่เราไม่รู้ตัวเขาเรียกว่าโรคไม่ติดต่อนะคะน่ากลัวกว่าโควิดก็คือโรคหลอดเลือดโรคหัวใจโรคอะไรต่างๆที่เราไม่สามารถแหวกดูได้รู้ตัวอีกทีนะคะรู้ตัวอีกทีคือมินมีเคสตัวอย่าง ตื่นเต้นไหม มินจะบอกว่ามินมีเคสตัวอย่างมินมีคุณแม่ของพี่เป็นคุณแม่ของพี่ในทีมคนหนึ่งท่านหนึ่งค่ะท่านเป็นคนอายุเยอะนะคะแต่ว่าแข็งแรงมากหุ่นดีมากไม่อ้วนด้วยหลายๆคนจะคิดว่าคนอ้วนอย่างเดียวหรือเปล่าที่มีความเสี่ยงใช่ไหมคนอ้วนอย่างเดียวคนลงทุนอย่างเดียวหรือเปล่าที่มีความเสี่ยง ตัวบางตัวผอมไม่มีไขมันไม่มีพุงเลยวิ่งไล่จับเด็กๆเนี่ยสนุกสนานเลยค่ะดูยังไงยังไงก็ไม่ป่วย แต่อีกวันมาเส้นเลือดในสมองแตก กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงทันทีคุณคิดว่าแอนโทไซยานินสำคัญกับคุณอยู่หรือเปล่าลองฟังเรื่องราวพวกนี้ดูลองพิมพ์กันเข้ามาได้นะคะลองพิมพ์กันเข้ามาได้คุยกันดีๆวันนี้พรุ่งนี้เราไม่เคยได้แหวกดูเส้นเลือดตัวเองจริงไม่จริงเราไม่เคยได้แหวกดูเส้นเลือดหลอดเลือดตัวเองว่ามันมีไขมันตกค้างมีสนิมไขมันหรือเปล่ามีการเอาสารอาหารไปใช้ได้จริงหรือเปล่าหรือมีพิษตกค้างหรือเปล่าพอไม่เคยได้แหวกดูค่ะไม่เคยได้ไปตรวจไม่เคยได้แหวกดู พรุ่งนี้อาจจะเดินไม่ได้แล้วก็เป็นไปได้ นี่คือภัยเงียบที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจแล้ววิธีเช็คล่ะว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีความเสี่ยงแค่ไหนเอาง่ายๆค่ะเดินมากัน8คนแก๊งนาง